เราเคยรู้สึกตกหลุมรักกับการเดินทาง ตกหลุมรักกับเสน่ห์ของจังหวัดไหนในประเทศไทยบ้างไหมครับ ถ้าคำถามนี้นบมีในใจแล้ว ที่นี่ จังหวัดน่าน ความสุขแบบที่ไม่เคยสัมผัสได้ จะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เดินทางไปพร้อมกันกับทั่วถิ่นแดนไทย ที่บ้านถืมตอง อำเภอเมือง จังหวัดน่านบ้านถืมตอง ห่างจากตัวเมืองจังหวัดน่านประมาณ หก กิโลเมตร ไปตามเส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง จากนั้นเจอป้ายบ้านถืมตอง ให้เลี้ยวซ้าย แล้วตรงเข้าไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านถืมตองแล้วครับ จังหวัดน่านนะครับก็เป็นจังหวัดเล็กๆ ที่เรียบง่าย เวลาเรามาเนี่ยเราจะได้ใช้เวลาที่นี่นะครับแบบเนิบช้า สามารถใช้ชีวิตนะครับอยู่กับจังหวัดนี้ได้แบบสบายๆนะครับ ครั้งนี้นะครับเราเดินทางกันมาที่บ้านถืมตองนะครับ ซึ่งที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเราจะออกมาจากตัวเมืองน่านเนี่ยไม่ไกลมากครับ แล้วก็มองไปทางไหนนะครับ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ มีแต่ความร่มรื่นนะครับ
ตอนแรกมันเป็นบ้านสวนตองเนาะสวนตองก็คือมันมีต้นกล้วยอะไรเยอะเวลาแบบเจ้าเมืองเสด็จทีก็กันแดดกันอะไรก็จะใช้พวกนี้มาบังแดด ยุคนี้ก็คือเป็นเต็นท์ตอนหลังมามันก็จะเปลี่ยนจากไม้ต้นกล้วยมาเป็นไม้ยางเหียงมาทำเป็นขัดแต่ไม้ไผ่แล้วใช้ไม้ยางเหียงเนี่ยรองเป็นแผ่นๆแล้วก็มุงหลังคาทำเรียกว่าถืมตอง
ปูอุ้ยปานป้าเขามาแอลหาเจ้าปูสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังหนุ่มอยู่เลย <laughs> บ้านเขียวเขียวนะฮะ นี่ปลูกเองหมดเลยเหรอครับ
ครับปลูกเองครับท่าน
โอ้โห ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
พืชผักสวนครัว
อืม
กินได้แล้วก็มีไม้ประดับอยากกินอะไรก็เก็บที่ในบ้านนี่เพราะว่ามันเป็นนิสัยติดมาจากพ่อจากแม่จากบรรพบุรุษไม่ใช่มีเฉพาะบ้านผมรอบรอบบ้านลูกหลานนี่ก็สั่งสอนไป
อืม ถามอยากเรียนรู้เกี่ยวกับป่าชุมชนตรงนี้ก่อนครับว่าป่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็เป็นป่าธรรมชาตินะเมื่อก่อนมันก็มันมีอุดมสมบูรณ์ก่อนปีสองสองนี่มีการตัดไม้ทำลายป่าเยอะก็มีการทำไร่เลื่อนลอยกันแต่ไม่ใช่คนท้องที่นี่นะมีคนต่างตำบลเข้ามามีความคิดเองว่าเอ๊ะมันต้องรักษาสมัยนั้นเราก็เป็นผู้ใหญ่บ้านขอเสนอในสภาตำบลว่าขอให้กันป่าที่เป็นประวัติศาสตร์นี่นะปูฮุ่งนี่มันมีประวัติยาวนานแล้วก็ปูจรอนในมติสภาตำบลเขาก็เห็นชอบปีสอง เก้าแล้วก็มีการแบ่งเขตว่าอันนี้นะเป็นเขตอนุรักษ์ทีนี้มันต้องทำการปลูกป่าปลูกมาครั้งแรกก็เอาชุมชนไปมีส่วนร่วมบ้างเอาชาวบ้านไปปลูกมาก็ให้เขาอยู่ในนั้นบ้างแต่จริงแล้วป่าไม่ต้องไปปลูกมันแต่ดูแลมันไม่ให้คนไปทำลายมันก็ขึ้นกันเองละ
น้องมิกมีส่วนร่วมกับชุมชนยังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ทำงานเป็นร่วมกับวิปันด้วย แล้วก็คณะทำงานที่ชุมชน รับหน้าที่พาน้องๆไปศึกษาในเส้นทางธรรมชาติ ส่วนใหญ่เราก็จะเข้าไปในช่วงฤดูหนาวค่ะ
อืม
ปั่นจักรยานกันไป
อ๋อ
เป็นกิจกรรมง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเลย
เขาก็ถามเป็นภาษาพื้นบ้านเนาะอุ้ยต้นอะไรนี่มาอะยังนี่เขาก็จะถามอธิบายเนี่ยนี่ลูกนี่นี่เนี่ยประโยชน์ของมันอย่างนี้นะต้นไม้ต้นเนี้ยมันโตมาเราสามารถจะไปทำฝาบ้านได้เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งนะฮะพร้อมกับเด็กนักเรียนเขาก็ไปทำพิกัด
ก็จะลงทะเบียนไว้
ลงทะเบียนไว้หมด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนที่โรงเรียนในชุมชนค่ะ โรงเรียนบ้านถืมตอง
เนี่ย
แต่นี้เราเราเป็นคนรุ่นใหม่เป็นวัยรุ่นแล้วต้องมาทำงานกับคนรุ่นเก่ารู้สึกยังไงบ้าง
มันเกิดความผูกพันไปโดยการปลูกฝังจากผู้ใหญ่ทำให้เรารู้สึกว่ารักชุมชน แล้วก็ทำให้เราอยากจะอยู่ดูแลรักษามันไปอย่างเงี้ยค่ะ สืบสืบกันไปภูมิใจมากที่ที่ได้อยู่ในชุมชนนี้ค่ะ
เวลาพ่ออุ้ยให้ความรู้หรือว่าเขาคุยเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าภูมิใจกับสิ่งที่พ่ออุ้ยได้ทำนะฮะหยาดเหงื่อแรงกายต่างๆที่พ่ออุ้ยได้ทำมาเนี่ยเขาภูมิใจแล้วทำได้ถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ อุ้ยครับที่นี่มีมีแบบมีเพาะกล้าอะไรที่เราจะไปปลูก
ยางนา
ยางนาทำไมอุ้ยต้องเพาะยางนาครับ
มันเป็นไม้พื้นบ้านและไม้ที่สามารถอนุรักษ์น้ำไว้ได้
ครับ
เป็นไม้ยืนต้นไม้ใหญ่
สามารถไว้ยังไง ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมขอต้นกล้าไปปลูกในป่าได้ไหมฮะรู้สึกว่าจะมีอย่างอื่นมาด้วย
ได้ได้ได้ <laughs> นี่นี่ของกินได้มันออกมาก็เลยไม่ถอนมันทิ้ง
เอาไปปลูกไว้ในป่าได้ด้วยนะฮะ
<laughs>
และถ้าเกิดเรามาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกับคนในชุมชนได้นะครับนั่นคือการไปปลูกป่าซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆของชุมชนที่นี่ที่เขาจะช่วยกันอนุรักษ์เป็นประจำอยู่แล้วพอเราไปถึงนะครับก็จะมีป่าอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งเขาจะเรียกว่าภูหุ้งอีกฝั่งหนึ่งจะเรียกว่าภูจรอนนะครับภูหุ้งแปลว่าอะไรครับ
ภูฮุ้งนี่ก็หมายความว่า ภูเขาภูเขาเอ่อภูภูเขา
อ๋อปูคือภู อ๋อแล้วหุ้ง
คือสัตว์ชนิดหนึ่งเมื่อก่อนมาอาศัยอยู่ที่นี่
คืออะไรครับ
เดี่ยว
อ๋อเหยี่ยวอ๋อ
<laughs> ภูจรอนเนี่ยมันคือเมื่อก่อนนี่มันก็มีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ที่นี่แต่ก็จะเอาภูเขาลูกนี่แหละเป็นพระธาตุประจำหมู่บ้าน
สองฝั่งนี้ชาวบ้านทุกคนช่วยกันดูแลเลย
ตรงนี้จะเป็นป่าอนุรักษ์ของแต่ละบ้านตรงนี้เขาหมู่สามหมู่สี่ช่วยกันดูแลทางนี้เราก็กันให้เขาพื้นที่ทำกินไปทั้งหมด
ตรงนี้เนี่ยคือปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาหากินได้
หากินได้
หาของป่าต่างๆแล้วก็ช่วยดูแลด้านบนไป
หาเห็ดหา ชนิดที่เราได้หยดตัดได้นี่ก็มีไม้ไผ่ไม้สางไม้บงไม้อะไรตัวนี้นะไม้ข้าวหลามแต่ไม้เนื้อแข็งนี่ห้ามเด็ดขาดเพราะว่า
ป่ามีความสำคัญไงกับคนในในหมู่บ้านแห่งนี้บ้างครับ
ป่าคือชีวิตถ้าทุกคนไม่มีป่าแล้วก็ชีวิตไม่เป็นปกติสุขมันไม่มีประโยชน์เฉพาะชาวตำบลถืมตองแหละเป็นทั่วทั้งอำเภอทั่วจังหวัดทั้งประเทศ
เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะฮะให้กับคน
อ่า
ทั้งประเทศได้รู้ว่านี่ที่นี่เรามีการอนุรักษ์ด้วยแล้วทางนี้มีวิธีการบอกยังไงให้เขาได้ได้รู้แล้วว่าประโยชน์ของป่าเป็นยังไง
อ่า อ่านี่ครับ
ของเราจะมีวิทยุชุมชนนะคะที่
ให้ชาวบ้านเขาได้
ได้ตระหนัก
ถึงปัญหาต่างๆทุกคนในหมู่บ้านก็เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
คนในชุมชนนะครับเข้าใจกันรู้รักสามัคคีแล้วก็เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของทุกๆคนทุกคนต้องช่วยกันดูแล
ของบ้านเรามีผลประโยชน์ร่วมกัน
นี่ก็ถือว่าเป็นกฎอย่างหนึ่งนะครับที่เราไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากมายแต่คือเราใช้ใจบอกกันใช้ปากคุยกันนะครับนี่คือความรักของคนในหมู่บ้านที่ช่วยดูแลบ้านหลังนี้พร้อมๆกันนั่นเองนะครับ
ไม่ไม่ <laughs> ขอว่านะ สมมติว่า
กว่าจะมาเป็นป่าแบบนี้ได้เนี่ยเขาใช้เวลาหลายสิบปีนะครับนับว่ามันเหมือนเป็นสิ่งดีๆนะฮะที่อยากจะจุดประกายให้กับอีกหลายๆหมู่บ้านนะครับที่เห็นความสำคัญของป่าอาจจะต้องใช้เวลายาวนานแค่ไหนก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนับคิดว่ามันจะสำเร็จแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ได้ว่าประโยชน์ของป่าเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยครับมีชีวิตที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยนั่นเองครับ ได้มาปลูกป่าหรือพาคนที่เขามาท่องเที่ยวป่าชุมชนของเราเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกสบายใจครับเมื่อได้มาทำกิจกรรมร่วมกับพ่อวิปันก็ดีกลุ่มเยาวชนก็ดีนะครับทำงานร่วมกันแล้วรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจครับ
นี่แหละครับ ต้นยางนานี้จะเป็นอีกหนึ่งต้นหนึ่งนะครับที่เราจะเป็นคนที่ปลูกเราจะอยู่ในชุมชนนี้นะครับมุมไหนดีช่วยกันหาหน่อยเร็วเราต้องขุดหลุมลึกลงไปแค่ไหนครับอุ้ย
พอสมควรน่ะนะแต่ว่าจะให้มันกว้างหน่อย
อ่าแล้วขุดลงไปปุ๊บพอวางให้เขา
กว้างให้เขาเลย
พอดี
ถุงนี่ให้มันดินอ่อนๆรากมันจะมาเจอใส่ดินอ่อนๆนี่มันก็ขึ้นเร็วนี่ต้นนี่มันมันจะออกก็สงสารมันมันขึ้นนี่มันเมล็ดมัน
ต้นนี้ ยางนาโหระพาครับ
<laughs> มันหล่น
แต่ต่อไปเนี่ยนะฮะ
เออ
เดี๋ยวเวลาคนอาจจะมาหาของป่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็มาเด็ดกะเพราทานได้ <laughs> ความเขียวชอุ่มแบบนี้นะครับผมว่าป่าเนี่ยก็สร้างสิ่งดีๆสร้างอากาศดีๆสร้างความรู้สึกดีๆให้กับเราตอนเราปลูกเสร็จอย่างเงี้ยฮะมันได้
เออมันก็จะ
ความรู้สึก
มันมีความสุข
ความสุขนะฮะ เป็นความรู้สึกดีๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาปลูกป่าในครั้งนี้นะครับอีกหลายสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นต้นยางนาที่ใหญ่นะฮะแล้วก็สามารถสร้างร่มเงาให้กับคนที่ชุมชนแห่งนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาดูหรือเปล่านะครับแต่มันเป็นความภาคภูมิใจมากๆอย่างหนึ่งที่นบได้มีโอกาสได้ทำในวันนี้แล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะครับลองทำแบบนบดูบ้าง คือพ่ออุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะอายุมากแล้วแต่ท่านเหมือนบอกว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับเป็นครูที่ให้ความรู้นะครับต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรด้วยนะครับคนที่นี่เนี่ยเขาก็ให้การนับถือแล้วก็นับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเยอะเลยทีเดียวนะครับรอบๆบ้านบ้างแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย สมุนไพรเนี่ย ที่เป็นความรู้ของพ่ออุ้ยนะครับที่ส่งทอดมาตั้งแต่รุ่นของคุณปู่คุณย่าเนี่ยครับ เป็นน้ำยาบ้วนปากคือพอได้ลองแล้วนะครับน้ำยาบ้วนปากสูตรของพ่ออุ้ยเนี่ยครับใช้ได้ดีไม่แพ้น้ำยาบ้วนปากสมัยใหม่เลยละครับ รสชาติครับบอกเลยครับว่าตอนที่เข้าไปปุ๊บหลังจากนั้นก็จะเริ่ม
เปรี้ยวขึ้นนี่
บีบรัดจริงๆครับเหมือนที่อุ้ยบอกว่าฟันต่างๆที่จะรัดเข้ามา รู้สึกเลยครับว่า ตอนนี้สะอาดทั้งเหงือกทั้งฟันลงไปถึงคอหอยเลยฮะ
เพลงล่องน่านนี่มันมีตำนานเล่าขานกันมานานตั้งแต่จุลศักราชเจ็ดร้อยสิบห้า
ผมยังผมเกิดพุทธศักราชนี่จุลศักราช
สมัยพญาการเมืองจะมาสร้างพระธาตุแช่แห้งวัดหลวงอภัยจังหวัดสุโขทัยนะ
ครับ
สร้างธาตุแล้วก็เอาพระพิมพ์เงินให้ยี่สิบองค์พระพิมพ์คำให้ยี่สิบองค์แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุเอาใส่แพใส่เรือมาล่องน้ำน่านมาก็มาสร้างวัดพระธาตุแช่แห้งนะเป็นที่มาของว่าเพลงล่องน่าน
ก็เลยเป็นที่มา ใครก็แล้วแต่ที่เล่นเพลงนี้แซงเขาบอกว่าคนนี้เป็นคนน่าน
คนคนน่าน
แล้วเวลาไปจีบสาวครับ
การมีเพลงนี้
ไปจีบไปจีบแม่ล่ะครับ
เมื่อก่อนก็จะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงปินอย่างนี้เขาเรียกว่าปินเป็นภาษาพื้นบ้าน
ปินอ๋อ
ถ้าอีสานก็เรียกพิน
พิน
ปิน
อ๋อพินแล้วซึง
ซึ่งเนี่ยเป็นภาษาของเชียงใหม่
ที่เขาบอกว่าสล้อซอซึงสล้อคือไหนครับ
ซอซึง สล้อคืออันนี้
อันนี้คือสล้อ
นี่สล้อภาษาไทยกลางเขาว่าซอภาษาพื้นบ้านเขาละเครื่องสายเขาจะไม่ใช่ว่าเครื่องดนตรีนะมีงานศพงานบวชอะไรเอาเครื่องสายไปเล่นกอเอง
และที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะครับนอกจากเครื่องดนตรีแล้วนะครับอุ้ยก็ยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยเอากะลาเหลือใช้ต่างๆนะครับมาทำเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นนี่ถ้วยกาแฟหรือจะเป็น
นี่ นโบย
กระบวยตักน้ำจะหวักก็มีนะครับไว้ตักแกงทัพพีนะฮะ
เออก็ทัพพี มันเราเรียกปาก
อะไรนะฮะ
ปาก
ปากปาก
เวลาว่างเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็นั่งขึ้นบ้านเนี่ยทำ
ส่วนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับเป็นเช้าวันใหม่ที่เรียกได้ว่ามีความสุขมากๆนะครับกับการไปเดินตลาดนะครับซึ่งเป็นตลาดเล็กๆนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านมีไม่กี่แผงเองนะครับแต่มันเป็นความอบอุ่นนะครับที่เราได้เข้าไปสัมผัสได้ไปรู้จักนะครับกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ย จริงๆตลาดนี้เนี่ยเขาตื่นเช้ากันมากเลยนะครับ
ตื่นเช้าค่ะ ประมาณตีสี่ใกล้หกโมงนี่ก็คือใกล้จะหมดแล้ว
แสดงว่าวันนี้เรามาเริ่มช้าแล้วนะฮะตลาดเริ่มวายแล้วแต่วันนี้เราสองคนแต่งกายนะครับเหมือนนัดกันมาเลยนะฮะ แบบพื้นเมืองปกติคนที่นี่เขาก็แต่งกายแบบนี้ไปวัดด้วยป่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปวัดกันเนาะก็เลยต้องแต่งใส่ผ้าถุงหน่อย
อืม
ถ้าเป็นหน่วยงานราชการหรือโรงเรียนก็จะเน้นให้เป็นวันศุกร์
อันนี้ผักอะไรบ้างครับ
อันนี้ผักขมกองตะแดเจ้า
อ๋อครับผมอันนี้เขาจะเอาไปทำอะไรครับ
เนี่ยกองห้าบาท
กองละห้าบาทเองฮะ
ค่ะ
ห้าบาทโหถูกมาก
เอาไปคั่วก็ได้ค่ะ แล้วบางคนก็ไปแกงก็ได้
แกงอะไรจ๊ะ แกงฟักเหรอครับหูมีแถมด้วย
วันนี้ยังมากี่ตัวจ้ะทำมาแค่สามตัว ตอนนี้เหลืออีกตัวเดียวค่ะ
สามตัว <laughs> ขยันใช่นะครับขายไปด้วยสารไปด้วย โอ้โห ซื้อสองแถมหนึ่ง ถามว่าสองนี้แตกต่างกันยังไงจะมีไม้กัดอยู่อันนึงครับ
ถ้ามีไม้อย่างนี้คือเค็ม
อันนี้คือเค็มใส่เกลืออันนี้
ใส่เกลือค่ะ อันนี้ใส่น้ำตาล
น้ำตาลจะหวานนะครับนี่คนที่นี่ก็จะทานเมี่ยงกันด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปวัดกันครับนี่ที่อยู่ในนี้เนี่ยเป็นขันที่น้องมิกเตรียมมานะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ให้เราไปทำบุญแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ของที่เราซื้อเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นทั้งผลไม้ลิ้นจี่นะครับแกงต่างๆไปทำบุญด้วยกันนะครับ วัดอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง อ้าวอุ้ยครับมาทำบุญเหรอครับ
ครับมาส่งจังหัน
จังหันอ๋อ
<laughs> ทางเชียงใหม่เขาจังหันแต่ทางบ้านเราเรียกว่าส่งข้าว <laughs> อ๋อวันเกิดเหรอ
ครับ พอดีวันนี้มาทำบุญครับ ใช่แล้วครับวันนี้วันเกิดครับ
<laughs> อายุมั่นขวัญยืนเนอะ
ครับโอ้ขอบคุณครับ
<laughs> เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่ก็
อืม อันนี้อะไรนะครับ
ทางเหนือเขาว่าสวยเตียน
สวยเตียน
มันก็มีธูปเทียนดอกไม้เพื่อจะเอามาบูชาทำบุญวันเกิดหลวงพ่อก็จะให้พรแบบภาษาล้านนานั่น
อืม
เขียนใบกันตาลให้คุณ
ก็อุทิศส่วนกุศล บ้านเราเรียกว่าเขียนใบกันตาล
ใบกันตาลคืออะไรครับ
ใบกันตาลหมายคือว่าเขียนที่เราจะอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร
อยากจะทำบุญให้ใคร
ก็เขียนลงไปได้
ค่ะเขียนลงไปได้
ชื่อปู่ย่าตายายอืม
ได้หมดค่ะกี่คนก็ได้
พอเราเขียนเสร็จนะครับเราก็ใส่ลงไปในนี้แล้วครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าเรามีปัจจัยอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ได้ก่อนที่เอาไปก็เค็ม
เคหนึ่งรอบก่อนอืม
ค่ะ
เอวังโหตุสัมปติฉามิอิตังโนโอตนาภิคหารัตนังอเปจะอสาธารณสัพพโลกิยะโลกุตละสัพพสัมปตินังยาวะอรหันตาอรหันติมกายานังนิพพานะปัจจโยโหตุเตติละอาจารย์ในวันนี้กหาเป็นวันดีสลิสุภาจยะมังคลากถาอันประเสริฐลำเลิศอีกวันและยามตั้งหลายวันนี้หมายมีโอกาส
ยังได้มีโอกาสมาที่บ้านของ พ่ออุ้ยยังนะครับพ่ออุ้ยยังเนี่ยก็ปลูกของไว้รอบๆบ้านเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งผลไม้นะครับหรือว่าจะเป็นมะไฟ ลองกองลิ้นจี่โอ้โหเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ปลูกไว้เยอะเลยก็คือหน่อไม้นี่แหละครับ โอ้ยสถานขึ้นไหล เอ้ยบอกแล้วว่าของแท้เนี่ยมันจิ๊บจิ๊บสบายสบายพ่ออุ้ยครับอันนี้หน่ออะไรครับ
หน่อไผ่เปาะ
ไผ่ป้อ
ครับไผ่เปาะ
ไผ่เปาะอ๋อไผ่เปาะล้อมคอกอย่างนี้ไว้แล้วก็ปลูกอย่างนี้เลยครับมีกี่คอกครับ
ครับ ครับ สามร้อยกว่าคอครับ
ฮะ
ถึงปุ้นนะครับถึงลุ่มมันนะประมาณสักสองร้อยกว่า
อืมโอ้โหเยอะเลย เอาไปต้มแล้วขายวันหนึ่งนี่ได้เยอะไหม
ห้าร้อยบาท
อ๋อห้าร้อยบาท
ตั้งแต่สามสี่โมงก็ต้มละตั้งตลอดคืนเลย
อ๋อต้องต้มทั้งคืนถึงจะอร่อยถึงจะหวานนะครับอยู่ถืมตองแล้วใช้ชีวิตแบบนี้มันมีความสุขยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ มันก็สบายใจครับบ่ต้องคิดอย่างนักเขาบ่ต้องซื้อใครบ่ต้องซื้อมีแต่ซื้อห้ากะปิ
ชีวิตเรียบง่ายมีความสุขไหมครับ
จ้ามีความสุข
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามองเห็นแล้วว่าคนที่นี่เนี่ยเขาอยู่อย่างพอเพียงจริงๆนะครับความพอเพียงต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะว่ามันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน ถ้าตัวเราพอ คำว่าพอดีและพอเพียงก็จะเกิดขึ้นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้กำลังคึกคักกันอยู่เลยนะฮะวันนี้เราจะมีอะไรกินบ้างไหมจ๊ะจะขออาศัยฝากท้องที่นี่สักหน่อย
มีน้ำพริกน้ำปู
น้ำพริกน้ำปูแล้วมีอะไรครับ
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มอืม
ผักอันนี้อันเนาะ
ฮะ
บ้านเขาหวานน้ำผักแกงผักอันนี้
แกงผักไอ้ยี่ไอ้เยอะ ไอ้ยี่ไอ้เยอะนี่มันเป็นยังไง
กำมันจะเป็นผักรวมมิตร
อ๋อ เอาผักทุกอย่างใส่หมดเลย คืออยู่ตรงริมรั้วนี่แหละครับอยู่ตรงไหนแล้วก็เก็บมา
มีผักหากเนาะ
อันนี้คือผักหากนะครับผักหาก
ผักกันถง
ผักก้านถง
ผักแคบผักแคบหรือผักตำลึงของภาษากลาง
ผักแคบหรือว่าตำลึง
ค่ะนี่ตำลึงค่ะผักละ
ผักละผักละคือ
หรือชะอม
ชะอมนี่ภาษากลางนะครับแต่ว่ามันมีความแตกต่างนะครับอย่างแกงแคทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีใส่ผักเหมือนกัน
ค่ะแต่ใส่เป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่
แต่ถ้าอายิอายะก็คือ
จะใส่ปลาค่ะ
ใส่ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
นะครับ
ปลาแห้ง
แล้วก็มีโอกาสได้ลองชิมขนมนะครับ ซึ่งเป็นขนม แบบของพื้นบ้าน อันนี้เขาเรียกว่าขนมต้มสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนประกอบก็ง่ายๆ แต่เวลาทำเนี่ยยากครับ เพราะว่าถ้าเราห่อไม่ดีนะครับ น้ำมันเข้าไปปุ๊บ ข้าวข้างในก็จะเปียก หรือถ้าเกิดว่ายิ่งรูยิ่งกว้างมากนะครับ ข้าวเนี่ยก็จะออกมาข้างนอก ทานไม่ได้เละหมดเลยละครับ แม่ๆเขาจะเรียกว่าขนมต้มโบ๊ะ ที่เขาเรียกอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่า เวลาเอาไปต้มเนี่ยนะครับเนี่ยฮะจะมีเสียงดังโบ๊ะ <laughs> เป็นขนมที่เขาจะเอาไปทานกับน้ำตาลแล้วก็คลุกเคล้ากับมะพร้าวนั่นเองนะครับ ก็ทำให้รสชาติหวานๆอร่อยดีอืม คนที่นี่ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ติดบ้านนะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่บ้านเนี่ย ทำอยู่เสมอ อย่างที่นกมาที่นี่จะได้เข้าไปที่บ้านของพี่เนตรนะครับ พี่เนตรเนี่ยเขาจะมีงานเกี่ยวเรื่องงานจักสาน อาจจะเคยเห็นนะครับที่เป็นเหมือน สันสานที่คล้ายๆงูนะครับ ซึ่งบางที่เนี่ย เขาอาจจะเรียกชื่อแตกต่างกัน แต่ที่นี่เขาเรียกว่างูรัดนิ้วครับ บางที่เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใช้เป็นเหมือนใบลานใช่ไหมครับเอามาทำแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยเราจะใช้
ครับผม ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เป็นไม้ประเภทไหน
คือไม้ไผ่ข้าวหลามครับ
อ๋อที่เขาไปทำข้าวหลามเนี่ยฮะ
ครับผม คือมันจะมีความเหนียวจะไปทำในเส้นของตัวตอกนี่แตก
ประโยชน์ของมันคือการที่นำมานวดนิ้ว
ครับ พอรอบๆนิ้วเราจะมีเส้นประสาทเส้นเล็กๆอยู่เยอะเวลาเรานวดกับมือมันจะไม่ทั่วถึง
ครับ
ใช้ตัวนี้นวดเพราะมันจะได้รอบๆทั้งหมดเลย
ทำขายด้วยใช่ไหมฮะ
ตัวหนึ่งสิบบาทฮะ
สิบบาทเองนะฮะนี่สามารถนวดได้ทุกนิ้วเลยนะครับไอ้ยังหมูด้านหลังนี่แหละครับ
สิบบาท เป็นทางมะพร้าวครับทำจากใบมะพร้าว
มีทางแล้วก็มีใบด้วยนะครับเอามาสานให้เป็นรูปหมวกแบบนี้สวยนะครับแล้วก็เก็บงานละเอียดมากๆเลยนะฮะอ่ะแล้วอย่างอย่างที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นเราเป็นตะกร้าแบบนี้นี่คือทำจากอะไรครับ
ใบมะพร้าวครับ
ใบมะพร้าวเหมือนกันนี่นะฮะทำเป็นเหมือน
ครับ
ตะกร้าอย่างนี้นะครับยังมีอย่างอื่นอีกด้วยไหมครับ
ก็คือหญ้าแฝกครับ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าสารพัดที่เราอยากจะให้เป็น มันจะเป็นได้ทุกชิ้นงานฮะทุกหน่วยงานนะถ้าสนใจแล้วก็ผมก็จะถ่ายทอดได้หมดเลย
ทำให้เขาสนุก
ไม่ว่าที่ไหนใกล้ๆผมก็จะจะไปตลอด
สำหรับผู้สูงวัยต่างๆก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้
ครับ อ่าฮะ
ที่บ้านของพี่เนตรนะครับก็มีเรื่องของสมุนไพรเหมือนกันใครที่ชอบเนี่ยเกี่ยวเรื่องของลูกประคบเขาจะมีการทำลูกประคบต่างๆนะครับที่เป็นสูตรเด็ดของพี่เขาแล้วก็มีเรื่องของการอบสมุนไพรนะครับเราได้ลองอบแล้วครับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการทำให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็สบายตัวแถมหลับสบายด้วยนะครับ
คือไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่บ้านบ้านเกิดของตัวเอง หลังจากที่อยู่กรุงเทพนาน แต่ก่อนอายุเรายังน้อยเนาะการทำมาหากินต้องอดต้องทน แล้วพอกลับมาอยู่บ้าน ตอนใหม่ๆเราก็ไม่รู้จะทำอะไร จับอะไรไม่ถูก และไม่รู้จักตัวเราเอง แบบที่พ่อหลวงเคยบอกเนาะค่อยเป็นเข้าไปพอเพียงนะ อย่าทะเยอทะยานตามที่เรามีเรานี่เราก็แบบ มันก็สุขนะ สุขตรงนี้จะดีกว่าฮะอยู่ที่บ้านเราดีที่สุด
เป็นความสวยงามที่ประทับใจมากๆครับกับการได้มาเรียนรู้ที่บ้านถืมตองอำเภอเมืองจังหวัดน่าน เพราะไม่ใช่แค่เพียงการได้มองเห็นธรรมชาติที่ยังคงสวยงามสมบูรณ์แต่ยังได้เห็นถึงความน่ารักนิสัยใจคอความเป็นอยู่ วิถีวัฒนธรรมที่เรียบง่าย สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้บ้านถืมตอง เป็นตัวของตัวเองมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร เป็นความน่ารักที่ไม่ต้องปรุงแต่ง และใครที่อยากจะหลงรักเมืองน่าน หลงรักประเทศไทย ต้องลองเดินทางมาที่นี่ดูครับ สวัสดีครับ